Eliot พนักงานส่งพิซซ่าให้ตึงที่สุดอันดับสอง ถ้าจะถามว่าอันดับหนึ่งคือใครนั่นแหละอ๋อคือพี่ไรเดอร์คนนี้แหละ แม่งเอ้ยสมัยนั้นมีไรเดอร์ด้วยเหรอ น่าจะสั่ง เค เอฟ ซี มากินกันตอนทำยุทธนาทีแน่เลย ซึ่งความตึงของ Eliot มันอยู่ที่ว่าตอนคุณเล่นเป็น survivor คุณแทบไม่เคยเจอมันเลย แต่กลับกันฮะตอนที่คุณเล่นเป็น killer แม่งมาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะยิ่งกว่าเซซิลอีก
คงไม่ได้หรอกมาร์คลายเส้นเราค้างไม่แหลมพอ
เนี่ยมะม่วง
เฮ้ยทำอะไร
เน่ามันกินไม่ได้เลย
เฮ้ยทำอะไร
skill ที่หนึ่ง Throw พิซซ่าตัวของ Eliot เนี่ยจะทำการโยนพิซซ่าไปข้างหน้า และถ้าหากโยนแล้วตกลงบนพื้นเนี่ยพิซซ่าก็จะถูกไฮไลท์เป็นระยะเวลาชั่วคราวจนกว่าจะมีคนมาเก็บหรือว่าครบระยะเวลาก็จะหายไป skill ที่สอง Rush Hour หลังจากที่กดใช้ Eliot จะได้รับความเร็วแบบเดียวกับโอคารุนเอาไว้สำหรับฉีกหนีเรือจุกฆาตกรก็ได้นี้เนี่ยสามารถหาเพิ่มได้จากการเอาพิซซ่าให้เพื่อนกินซึ่งสามารถ stack ได้สูงสุดเพียงแค่หนึ่งอัน และหากใช้แล้วจะต้องเก็บ stack ใหม่ และก็ต้องจำไว้ฮะไม่ว่าคุณจะเป็น Eliot และวิ่งเร็วแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถพิชิตใจเธอจาก A Train ได้
มักไม่ฮาแต่ยังพาคนดูเครียด
เดี๋ยวมึงมาได้ไงเนี่ยกับบี้
เดี๋ยวฉันจะจัดงานทุกอย่างต่อเองนะพวก
เดี๋ยวกับบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละถึงไหนแล้วนะ มาต่อกันเลย Passive
Delivery Result
ทั้งด่าน
ของ Eliot จะสามารถมองเห็นเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับบาดเจ็บได้
และในขณะเดียวกัน
เพื่อนร่วมทีมก็จะสามารถมองเห็น Eliot ที่ได้รับบาดเจ็บได้
มาแต่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยเออสวัสดีครับคุณกัปปี้พอดีว่าซีนคนหมดแล้วอะครับว่าไงนะซีนข้าไม่มีวันหมดได้ง่ายๆนี่นะเออขอโทษทีนะครับพอดีว่าขอเชิญคุณกัปปี้ออกไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวไม่นะทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว กูจะไปฟ้องศาล พระภูมิ
เออเรื่องของมึง
ฉันถูกเรียกมาที่นี่แล้วก็ส่งพิซซ่าช้า แต่ฉันคิดว่าฉันมาผิดหลัง และเออฉันทำรถหายในแถวแถวนี้ และฉันไม่รู้จะเอามันกลับมายังไง และฉันไม่รู้จะกลับบ้านยังไง ไอ้ควายเรื่องของมึงครับ Oh my god ครูคิดเต็มเลยเน่งเต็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 ง ในฟอร์เล่งเง่งอย่างนี้เราต้องไปปั่นไฟซะแล้ว เพราะเราเป็น Eliot โอเคโอเคมันไม่เห็นมันไม่เห็น โอเค มันเอาใครไม่รู้ โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยแถบเพื่อนเอาพิซซ่าไป โอ้ยเย่เก็บแล้วขอบคุณเพื่อน เอาละไปที่อื่นนี่ต่อดีกว่า
เลย อุ้ยไม่คิดไม่คิดไม่คิดสาย support กับเราดีฮะเพราะจะได้เอาไว้ช่วยตัวเอง
Oh. Oh.
เดี๋ยวเรามาปั่นกันก่อน โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราน่าจะ หลอดแล้วแหละ แต่เพื่อนกูแตกไปสามคนแล้วอะ เอ่อคลิปนี้มีโอกาสตายสูงมาก เพราะถ้าหากผมเล่นโง่ก็ ภัยไว้ล่วงหน้าด้วยเนื่องจากว่า generator แม่งเสร็จแค่เดียวซึ่งมีแค่กูปั่นคนเดียวสุดยอดไปเลย โอ้ว้าวดูเหมือนจะมีเพื่อนเจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะ
Hello?
เช็คเกี่ยวเพื่อนไปเลยวัชเอามา เอาต่อหน้าต่อตา โอ้พี่ใจเย็นดีครับพี่มีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้พี่ Holy fuck holy fuck ต่อตาแบบนี้เลย เดี๋ยวมันมีโอเคชิบหาย
Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว Yeah
ว้าวดูมึงเรืองแสงออร่าเลยอ่ะโคตรเท่ โอ้ my god ดูเหมือนว่ารอบนี้จะเป็นเจส โอ้ โอเค เออแหลกแหลก เดี๋ยวอย่างนี้เราจะต้องไปหาปั่นไฟซะแล้วสิ ว้าวมันไม่มีอะไรเลยอะโอ้ว้าวเจอแล้วหนึ่งเครื่องอ๋อแล้วก็เฟกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับนะคือ Eliot เนี่ยมันต้องปั่นไฟฮะการฮิวมันถึงจะได้แรงคือถ้าเราไม่ได้ปั่นไฟเนี่ยการฮิวเราก็จะเบา แค่นั้นอะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลยฮะสำหรับ main Eliot คือเริ่มมาเนี่ยเราต้องปั่นให้ได้อย่างน้อยหนึ่งเครื่องสักหนึ่งเครื่องก็ดีฮะก่อนที่จะไปช่วยเพื่อนนะ เฮ้ย อ้าวเอาไม่โดน เออเพื่อนเชกี้เชกี้ เพื่อนกลับมานี่ก่อนเราจะเอาพิซซ่าไหมเพื่อนเอาไปนี่ เอาเพื่อนพิซซ่า เอ้ยแดกดิกูบอกให้แดกกินเถอะกูขอร้องนั่นแหละดีมาก นุกเรากินพิซซ่าเราแล้วเราก็ไปปั่นต่อได้ โลเครื่องสุดท้าย ไอไอ เอ็มซี เอ่อฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อุ้ยนั่นไงมาแล้วอ่ะเจสันวอฮีเจสันเราด้วยเจสันเพื่อนเจสัน โอ้โอ้โอเคเพื่อนเพื่อนมึงอยู่นิ่งๆก่อนเอาพิซซ่าเอาพิซซ่าก่อนเจสันหยุดวิ่งก่อนเอ้ย เจสันอย่านะเจสันเจสันระเบิดดิจิตอลเอ้ยโอ้โหโดนหนึ่งทีอืม เพื่อนเราขอลองดีๆนะนายอย่าไล่เรา เจสันอย่าเจสันเจสัน สวย เยี่ยมเพื่อนเรามิดได้มิดโอเคมีคนโดนจิ้ม โอเคโอเคโอเคมามาแล้วมารักษาเพื่อน ไหนเจสันโอเคเจสันวอฮี เอาไปก่อนเพื่อนเรา cooldown อยู่ แล้วนั่นแหละแบบ โอเค
เสร็จแล้ว เอาไปเพื่อนยำยำยำโอเคดูเหมือนว่าตอนนี้ก็จะชิวๆอะนะ
พี่
กดลัดเอาเออร์ไปเลย
เจสัน
ที่สันเขาน่าเป็นผู้เล่นใหม่อะเล่นแบบเนี้ย
เจสันเขาเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่ถูก
ลดกดเคืองเขาเลย เขาเป็นแค่ผู้เล่นใหม่ น่ารักใสๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกาชาปูน ปูนซีเมนต์อ้าว แล้ว อืม
ล่างอยู่แต่
โทษทีว่าไม่ค่อยชำนาญด่าน
ด้านล่างคือแบบ ไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นอ้าว เอ ฟ เค เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เขาไม่ได้ เอฟ เค กาชาปูน
Hold on tight my God that is curiosity
My
That is curiosity โอเค เอิ่มเพื่อนเอย โอเคโอเครอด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 มันไม่ตามละ ไม่ตามกูเหี้ยแล้วไม่มาแล้วอ่ะ โอเครอดรอดรอด รอดแล้ว โอ้
ลาโซดา คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดา เจ้าคือ
เพื่อน กับบี้
ได้พิซซ่าขอบคุณมากเพื่อนต่ออายุเราไปได้อีกสามสิบล้านปีอุ๊ยเมดคิด
กูนึกว่ามึงให้กูเอา กูนึกว่ามึงเป็นคนดี ไม่เป็นไรใครเลยนอกจากกูขอละ tower หน่อย
ใครก็ได้ช่วยด้วยอีกห้าสิบกว่าวิแล้วแม่งไล่แต่กูคนเดียวเลย
ตายตาย เพื่อน โอ้ย รอดไหม ไม่รอดไอ้เหี้ย
มันมาเร็วนะ โอเคทุกคนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับกับความรุนระทึกของเกมนี้เนื่องจากว่าบ้านผมฝนตกนะครับตอนนี้ บ้านผมฝนตกมาเลยทำให้ อุ้ยเชี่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 ย
เออ เกือบตาย โอ้ย
อีกสิบวิสุดท้ายปล่อยให้กูรอดไม่ได้เหรอ
เนาะ
โอ้เดี๋ยวลัดเอาว่ากูไปไหน
และกูตายเอ้ยเพื่อน
เออจบสักทีมองจริงว่าคลิปนี้แม่งทรมานมาก ก็นั่นแหละนะ สิ่งที่ผมหายไปเดือนนึงก็คลิปปัญญาอ่อนเนี่ยแหละแต่ผมคือซาบซึ้งมากนะ ถ้ามีคนยังดูมาจนถึงคลิปนี้คือขอบคุณมากๆเว้ยที่แบบเสียเวลามาดูอะไรปัญญาอ่อนแบบนี้ ก็นั่นแหละนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับนะ
เดียวธานอส
น้องไม่ได้ทาน้องทาทั้งหน้า